อ่าถูกปะ จริง เก่งกว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรียังรู้เรื่องกระทรวงเดียว เนี่ยตำแหน่งคุณเนี่ยมันเป็นตำแหน่งนายก รู้ทุกเรื่อง จริงหรือเปล่าไม่รู้รู้ทุกเรื่องป่ะตอนที่ตอบตอบทุกเรื่องป่ะ ตอนนายกเราตอบอ่ะ ไม่ต้องมามองหน้าหมายถึงนายกไหนอ่ะ ก็มีคนเดียวอ่ะ ฮะ นายกของคุณน่ะนายกของคุณ ใคร ไม่รู้จักเหรอ อะไรว่าไม่รู้จักนายกอบตตัวเอง ผมไม่ได้หมายถึงนายกใหญ่นะผมหมายถึงนายกพวกคุณนะ การเมืองใหญ่เราไม่แตะถูกไหม เราเป็นกลางทางการเมืองใช่ไหมใครการต้องเป็นกลางทางการเมืองจริงป่ะ โกหก ดัดจริต ไม่มีหรอกเป็นกลางทางการเมืองมีที่ไหน ความเป็นกลางทางการเมืองอยู่ตรงที่บอกคุณไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่นั้นเพื่อประโยชน์ของการเมืองฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั่นคือความเป็นกลาง ใจคุณไม่กลางอยู่แล้ว รู้ป่ะถ้าคุณกลางคุณต้องไม่กาบัตรดิ อะ ใช่ไหม อ๋อหนูเป็นพวกไม่ลงคะแนนพวกประสงค์ไม่ลงคะแนนนะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ระดับชาติอ่ะ แล้วเราเลือกใครอ่ะ
อ่า
หนูคนจังหวัดไหน โอ้บุรีรัมย์อันนี้อธิบายยาก
ฮ่า
ไม่รู้เลือกใคร เลือกใครเลือกใคร บุรีรัมย์เป็นเขตการเมืองพิเศษ เอ้ยไม่ใช่
อ่า
<laughs> มันมีหลายจังหวัดมันที่เป็นเขตการเมืองพิเศษ ถูกไหมมัน บุรีรัมย์เหรอเลือกพรรคอะไร ฮะ โอ้ยเก็บไว้ในใจอยู่ใน ก้นบึ้งเลยใช่ไหม หยิบไม่เจอเลยหาไม่เจอเลยนะเลือกพรรคอะไร เลือกอะไรก็เลือกไปเถอะ รู้อีกใครพูดเมื่อกี้ใครพูดใครพูดใครพูด คุณอยู่จังหวัดอะไร ก็นี่ก็มีพรรคเดียวอีกเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรหรอกเลือกพรรคไหนก็เลือกไป นะแต่ว่าวันนี้พัฒนาการของการกระจายอำนาจวันนี้พอมาหลังปีสี่เก้าเนี่ยนะครับมันเป็น มันมีการแก้กฎหมายถูกไหม มันแก้กฎหมายให้ท่านมีรายได้ไม่ไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าแต่ให้เพิ่มขึ้นแล้วแต่ รวมทั้งเงินอุดหนุนให้ไม่น้อยกว่าปีสี่เก้า ไม่น้อยกว่าปีสี่เก้า ตรงนี้เงื่อนไขสำคัญมากนะในช่วงการแก้กฎหมายอันนี้เพราะผมเชื่อว่าในอนาคตรายได้ของท้องถิ่นจะโตไม่มาก แต่ต้องยอมรับว่ากฎหมายแผนในปีสี่สองที่เขียน ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นความพยายามที่ทำให้เกิดสภาวะบีบบังคับให้ราชการต้องปล่อยงาน เพราะถ้าไม่ปล่อยงานท้องถิ่นจะมีความสุขมากกว่าการมีเงินเยอะแต่ไม่มีอะไรทำนึกออกไหม ราชการก็จะมีงานเต็มไปหมดแต่ เงินน้อยลง เพราะในช่วงเวลาของการทำแผนการกระจายอำนาจในช่วงเวลานั้นเนี่ย ผมเองผมเป็นประธานเขียนแผนการกระจายอำนาจแผนที่หนึ่งแผนที่สอง แล้วก็เป็นกรรมการเป็นประธานเขียนแผนที่สามมาท่าน แล้วเขาก็เอาผมออกจากกรรมการกระจายอำนาจ นะครั้งล่าสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้เป็นกรรมการผมเป็นกรรมการสองสมัยเป็นที่ปรึกษา หนึ่งสมัยเพราะเขาห้ามพอสมัยนี้ก็มีการเลือกตั้งไปแล้ว เลือกโดยส่วนราชการผมก็เข้าใจผมได้คะแนนสูงมากพอสมควรเขาก็เลยไม่ตั้งนะครับแล้วก็ สั่งให้เลือกใหม่ คราวนี้ผมได้สองคะแนน ก็ไม่เป็นไร มีคนบอกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจันไม่ไปบอกพวก ข้างในก็ได้อยู่แล้วไปบอกผมก็บอกว่าถ้าประเทศนี้นะ ขนาดตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่มีผลประโยชน์อะไรนะยังต้องวิ่งนะก็จบแล้วประเทศนี้ ถ้าไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่ต้องไง ถูกป่ะไม่เห็นประโยชน์ผมก็ทำอย่างอื่น มันมีเรื่องอะไรให้ทำเยอะ นะครับก็ลองเปลี่ยนดูไม่เป็นไร ก็ลองดูมันจะไปยังไง เพราะกรรมการกระจายอำนาจชุดใหม่เนี่ยจะชุดเดิมจะถูกเปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนด้วยการเลือกใหม่นะครับ ด้วยใช้อำนาจอะไรก็ไม่รู้นะแต่คนข้างนอกไม่รู้แต่ผมพูดไม่เก่งแต่เพราะผมรู้เขาเลือกไปแล้ว เพียงแต่ยังไม่เซ็นตั้งแล้วก็เลยสั่งให้เลือกใหม่อีกรอบซึ่งผมไม่รู้ว่าการเลือกตั้งการเลือกกรรมการกระจายอำนาจผู้ทรงเนี่ยมันใช้ระเบียบสำนักนายกนะ มันไม่ได้ อยากเรียกเลือกยังไงก็ได้ที่ผมแปลกใจก็คือคนที่กล้าสั่งให้เลือกใหม่และ ส่วนราชการต้องยอมเลือกใหม่เนี่ย ผมคิดว่าเนี้ยมันตั้งคำถามมากกับความไม่ถูกต้อง ไม่ได้อยากเป็น แต่ผมคิดว่าการกระทำแบบนี้ไม่น่าจะเกิดในระบบ ที่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร นะ แต่ว่า กรรมการชุดใหม่เขาก็ทำไปก็ไม่ว่ากันมันแผนสามจะเป็นยังไงยังไม่รู้ ได้ข่าวว่าก็เอาแผนเนี่ยมาจะสั่งทบทวนใหม่แต่ทบทวนแล้วเนื้อหาก็จะคล้ายๆกับที่เขียนแล้วนะเพราะมันไม่มีอะไรเขียนได้มากกว่านี้หรอกแผนกระจายอำนาจ วันนี้แผนการกระจายอำนาจเขียนไปแล้วเนี่ยมันเหลือแต่เอามาทำถ้าคุณมีโอกาสนะ ถ้าคุณเข้าเป็นปลัดในปีประมาณสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม คุณจะได้แผนที่หนึ่งนะแผนการกระจายอำนาจที่ไม่ใช่แผนปฏิบัติการนะถ้าคุณหยิบแผนหนึ่งกลับมาอ่านใหม่วันนี้นะ มันจะมีแผนอีกประมาณเจ็ดเรื่องที่ต้องทำเช่นเรื่องการคลังเรื่องการบริหารงานบุคคลเรื่องการสร้างระบบความสัมพันธ์เป็นแผนย่อยๆที่เขียนไว้ตรงท้ายเนี่ยนะ ทั้งหมดวันนี้มันกำลังกลับมาเป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้ทำมา มันไม่ได้ทำมา เราไปสารวนเฉพาะเรื่องถ่ายโอน สารวนจะบีบบังคับลบกับส่วนราชการลบกับครูลบกับสถานีอนามัยลบกับกรมทางหลวงชนบท เรื่องถ่ายโอนอย่างเดียวแต่เรื่องที่จะทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้นและสร้างระบบท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ทำผมก็อยากเชิญชวนว่าพวกท้องถิ่นลองกลับไปดูในนั้นเขียนเอาไว้เยอะมากที่จะ เอามาเป็นแนวปฏิบัติสำหรับการสร้างความเข้มแข็งของตัวเอง ให้องค์กรท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้นได้นะครับ